นะครับพี่เลี้ยง
ครับ ไปกับ 7,000 บาทรูปร่างสรีระดูครับฝ่ายแดงนี่อาจจะ น้ำหนักเนี่ยจะเสียเปรียบนิดนึงแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ดูแล้วนี่มีได้ส่วนหนานะครับ ว่ารางวัลพิเศษรวมตัวกันที่ 7,000 แฟนมวยที่มารอบนอกครับตอนนี้มวยเปิดหัวคู่แรกของคณะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เดินทางมาแล้ว เริ่มเปิดหัววันนี้ก็ได้เล่นกันเลยเพื่อความเหมาะสมเนี่ยแรงเหลือเกินจุฑาเทพแต่วันนี้ดูน้ำหนักจะเสียเปรียบอยู่นะแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงนี่แฟนมวยรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าส่วนสูงนี่ใกล้เคียงครับแต่ว่าได้ส่วนหนาทางด้านน้ำเงิน ไปกับ 7,000 ครับ บ้านแดงครับ ได้เปรียบเรา ขอบคุณไปยังท่านวานิช พระวลัยนะครับท่านนายก เป็นนายกเทศมนตรีหรือเปล่าครับเนี่ยนายกเทศมนตรีหรือว่านายกอบตบ้านไผ่เนาะท่านวานิชคงจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไผ่ครับเดี๋ยวชมยกนี้ก่อนครับ
อย่าให้เขาจับในได้อย่าให้มันจับในได้
นักมวยขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไปนั่งรอเลยครับอย่าให้เสียเวลานะครับขึ้นไปนั่งรอด้านบนเลยครับ
เขาจับแล้วมันดิ้นไม่ได้ ผลักเตะเอา ผลักเตะเอา ใกล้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  ใกล้ใกล้ผลักเตะ บอกให้มันผลักเตะผลักเตะเอา อย่า ให้มันผลักเตะเอา อย่าให้มันจับได้ให้มันผลักเตะเอา บอกให้มันผลักเตะเอาอย่าเข้าใน ไม่ต้องเข้าผลักเตะผลักเตะเอา เห็นบ่ให้เขาจับอีกแล้ว นี่นะ บอกว่าให้ออกมาผลักเตะ ไม่ให้ไอ้เจ็บเข้าเข้าใจไหม บอกให้ผลักเตะเอา เตะเอาว่าต้องจับ ใกล้ๆ ผลักเตะอย่างเดียวเลยให้มันเตะอย่างเดียว
แทนไปร่วมสนับสนุนในเมื่อคืนนี้ ก็ทางชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแวงใหญ่ฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับไปกับทุกท่านของพี่น้องชาวบ้านไผ่วันนี้ท่านก็มาร่วมการสนับสนุนเหมือนเดิม มาดูยกสุดท้ายครับ
แค่ใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่
ดูคะแนน3ท่านแล้วก็ไปทางฝั่ง มหาสารคามครับวันนี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปพยัคฆ์ขาวสิทธิ์